คู่เลขศาสตร์ในเบอร์มือถือที่ควรหลีกเลี่ยงชุดที่ 1 หากดูคลิปนี้แล้วชอบหรือมีประโยชน์ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการหาสิ่งดีๆ มานำเสนอต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คู่เลข 0110 ส่งผลให้เครียด วิตก กังวล ปวดศีรษะ เหนื่อยคนเดียว ขาดคนสนับสนุน มั่นใจในตัวเองสูง คิดไวทำไวใจร้อน ทำอะไรมักมีอุปสรรค คู่เลข 0220 ส่งผลให้อ่อนไหว หลายอารมณ์ ไม่มั่นใจ ไม่มั่นคงทางอารมณ์ ขี้หงุดหงิด ใจดีใจอ่อน หูเบาเชื่อคนง่าย การเงินมักจะเสีย ความรักมักมีปัญหา คู่เลข 0330 คิดไวทำไวใจร้อน ชอบใช้กำลัง เครียดง่าย กล้าได้กล้าเสีย ให้ระวังอุบัติเหตุ เจ็บเนื้อเจ็บตัว คู่เลข 0770 ส่งผลให้มักเจอความเครียด ความกดดัน ต้องใช้ความอดทนสูง เสียสละ ต้องต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคมากมาย คู่เลข 0880 ดื้อรั้น ดื้อเงียบ ไม่ค่อยจะฟังใคร กล้าได้กล้าเสีย ชอบเอาชนะ ใจใหญ่ใจนักเลง ระวังอิทธิพลจากอบายมุข คู่เลข 11 มั่นใจในตัวเองสูง มีความเป็นผู้นำมาก แต่บางครั้งทำคุณคนไม่ขึ้น บางครั้งคิดไวทำไวใจร้อน ภายนอกเข้มแข็ง แต่ภายในอ่อนไหว คู่เลข 12 ขัดแย้งในตัวเอง หลายบุคลิก อารมณ์ไม่มั่นคง หงุดหงิดง่าย ปะทะขัดแย้งกับผู้คนได้ง่าย คู่เลข 13 ส่งผลให้โผงผาง ใจร้อน ตรงไปตรงมา อารมณ์รุนแรง ระวังกระทบกระทั่ง มีเรื่องกับผู้คน ผิดหวัง เจอเรื่องทุกข์ อุบัติเหตุ คู่เลข 33 อารมณ์แรง ใจร้อนมาก ขี้หงุดหงิด เอาแต่ใจ ระวังเจอเหตุการณ์วิวาท รุนแรง อุบัติเหตุ คู่เลข 34 ระวังขัดแย้งกับผู้คนเพราะคำพูด พูดตรงพูดแรงเกินไป ขวานผ่าซาก คำพูดทำร้ายใจคนได้ ระวังเกิดความขัดแย้ง ก็จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์และใครเห็นแล้วฟังแล้วถูกอกถูกใจ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการนำสิ่งดีๆมานำเสนอต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ